ทาตพังสาธุ สาธุอนุโมทามิ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโร ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิทัพโพวิญญูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสภุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนยโยปาหุนยโยทักขินยโยอัญชลีกรณีโย อนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสาติ สักเกกาเมจรูเปกิริสิขรตเตจันทลิเกวิมาเนติเประเทสคาเมตรุวนาคหเนเคหะวัตุมหิเขเตภมมาจยันตุเทวาสลทลวิสเมยกะคันทัปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิรวรวจนัง สาทวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโลอะจัมพทันตา ธัมมัสสวนกาโลอะจัมพทันตา ธัมมัสสวนกาโลอะยัมพทันตา สาธุกายะนาคายโยตาปรมัตถตาปัจจเยกโรเตยวสังฆพุทธาเวตาปรมัตถตาปัจจยังปรมะเทวตาปัจเจนาคายโยสัมมนมะกายนาคียะสัพพทายาปรมัตถตาเวตาปัจจยัง วานอนทัสกาปโรเตยาวมหังหันทโยเตโยภควาโตภควาโตโยสัมมทุกขปตาตังกัปปิเนเกโยสังอุปมาทาวโตโรภควายโยปรกายโยนาคัสสกาโรตายตังกัตตสังอิติยาวโตภควายโยนโม โหตุตาเวตาภควาตังอัฏฐการังเอหิตังภควาโตติ จับเสีย สักเสวโตโรกายนามะอสังกตาวาสีเทสัตตปโถเวกายนามานังพัทยาวตาปรยมัตตปะสังฆพุทธมาเตวโตโสภควาติ ข้าพเจ้าขอเปิดนะครับเปิดบุญเปิดบารมีเปิดปัจจปริยนามะแห่งครูบาอาจาริเยกโรตาจงมาสัมปรยนามาสีกับปัตตรยนามะกายนาคายโยสีนาคีโยสังกายสี วานอนจงมาสัมปรยนามาปรมัตถตาพุตตเวโตภควาตามหังเวทยสีข้าพเจ้าขอเปิดอัสการโรโตโยสังให้กับปัจจนามะ สิ่งที่อยู่ในจิตในใจในกายในเทพเทวาพุทธรยนามาสีนี้จงมีอปริยนามะกายโนกายโยสังพุทธังอัสการโรธัมมังอัสการโรสังฆังอัสการโรมหาเถโรนโมพุทธายะเปิดสังฆพุทธยาวสีจงมีนิมิตังวันโตโยสังภควาโตนโมพุทธายายาวตามะถาวตาปุริยนามะเทวติปติโยวหังวันทาโยตังภควายโยพุโรเตโยภควาตาปัตตรมะทาวตาพุตตวาเตวติปติโยวหังวันทยานังคันติโยสีนังคันติยาโซโลภควายโยนะโมโสติโยวตาภควาตาปเตโรกายสตปตะปรมะทิวตาปัจเยกรณมะทุกขปตโยโสติ ขอให้บุญกุศลที่เราได้สร้างสมมาตั้งแต่ภูมิอดีตชาติจนถึงปัจจุบันวันนี้องค์ปู่องค์ย่าได้ประทานพรอันสังคารยนามาสีให้กับเราแล้วขอให้เราได้มีโชคมีลาภได้นำสิ่งนี้ไป เชิญสักกติเวโตภควาตาจงมาน้อมนำเอาสิ่งที่ปัตตรยนามาสีทั้งหมดทั้งมวลทั้งหลายเหล่านี้จงเป็นสิ่งที่ยาสีกรยนามะ จงมาเถิดสัมปติโยวสังจงมาเถิดทัสกายโยสีนิมิตังวัตยาโตนังภควายโยโสติ
ครับ
ขอให้มีโชค
ปู่บอกให้อันแอดมินเป็นคนจุดใช่ไหมครับคุณพ่อ
ใช่ใช่
อืม
วันนี้จะเป็นเขาเรียกว่ามี วันนี้โชคนะ โชคมีเข้าทางทิศตะวันออกวันนี้จะเข้าทางทิศตะวันออก ทิศตะวันออกโชคเข้าทางทิศตะวันออกสิ่งที่บอกว่าทิศตะวันออกให้ออกในสิ่งที่เนี้ยออกในสิ่งที่เรายังไม่รู้ยังไม่เห็นในจิตติวิมุตตโรยาตาวตินางพัทยาวสี
อืม อืม ครับก็รอบก่อนที่นัดกันไว้ใช่ไหมครับคุณพ่อ
ใช่ปกติ
ว่า ก็คือว่ามี FC ท่านหนึ่งจะมาจุดธูปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้กับท่านผู้ชมแล้วก็ FC ทางช่อง
ใช่
แต่ว่า FC คนนั้นจุดไว้แล้วใช่ไหมครับพ่อ
จุดแล้ว
อ๋อครับผม
จุดเมื่อวาน ตอน
อืม
ก็ไม่รู้ว่าตอนไหน รู้แต่โทรไปเขาบอกว่า ไม่ได้มาเพราะว่าไม่ได้มาเพราะว่าวันนี้เขามีนัดอะไรเขาอยู่ๆไอ้ทางอะไรเขามานัดว่าเขาจะแบ่งที่แบ่งทางแบ่งอะไรกันเขาก็เลยพากันกลับวันกลับแต่เมื่อวานตอนเย็น
ครับ อ๋อครับ ครับครับพ่อ
นั่นแหละเขา
รบกวนคุณพ่อเอาให้ดูหน่อยได้ไหมครับที่ว่าเลขธูปที่
ครับ
FC ท่านนั้นน่ะก็คือว่าเขาจุดที่ไหนยังไงครับพ่อทำไมเขาถูกมาหลายงวดจังเลย
ใช่ที่เขาจุดไว้ ก็ใช่ จุดทุกครั้งถูกทุกครั้งที่เรารู้นะ
จุดทุก
ที่เห็นที่เขาถ้าจุดแล้วเขาก็ ส่งมาให้ดู
อ๋อ
แต่ถูกทุกครั้งแต่ถูกแต่เลขล่างนะที่จุดทุกครั้งเลย
ถูกจุดที่นี่ใช่ไหมครับพ่อ
จุดเนี่ยจุดตรงหน้าปู่นี่แหละ
อ๋อครับผม
จะถูกแต่เลขล่างอย่างเดียวทุกครั้งเลยแต่งวดนี้เขาเน้นให้52เขาบอกเลย52
52อ๋อครับผม ก็คือว่าเลขธูปที่ท่านผู้ชมท่านนี้จุดเขาเน้นย้ำมาว่าให้เป็นล่าง
ล่างตัวเดียว52ตัวเดียว
อ๋อครับแล้วที่เราจุดขอปู่วันนี้ที่เจ๊น้องไปจุดเป็นบนใช่ไหมพ่อ
ใช่บนอย่างเดียว
อ๋อครับพ่อ
ใช่
อืมครับครับเนาะเดี๋ยวจะสรุปให้ท่านผู้ชมดูท้ายคลิปนะครับท่านผู้ชม
อืม
อันนี้ก็คือว่าเป็น เขาเป็นใครอะไรมายังไงทำไมถึงมีความเกี่ยวข้องกันกับภูมิตรงนี้ครับพ่อ
ใช่ ทั้งที่เขาก็ อยู่ๆเขาก็ไม่เคยมาอยู่ๆเขาก็มาเองอะนะ
ครับ
พอมาครั้งแรกที่เขามาเนี่ยมาครั้งแรกที่เขามาเขาก็มาแบบไม่รู้แหละอยู่ๆเหมือนว่าถ้าพูดง่ายๆเหมือนว่ามีใครโดนจิตโดนใจเขามาน่ะนะทั้งๆที่เขาก็ไม่เคยมาเนาะ
อ๋อครับ ครับ
แล้วทำไมเขาถึงมาถึงสถานที่ตรงนี้
รบกวนคุณพ่อหันหน้ามาคุยกับแอดมิน
อืม
จะได้รู้ที่มาที่ไปเนาะ
ใช่ทีนี้เราก็ไม่รู้ที่เขา
ครับก็แอดมินก็แปลก
เล่าให้ฟังงวดแรกที่เขาเข้ามาเขาก็เข้ามาโดยที่เขาก็ไม่รู้เลยอยู่เหมือนมีอะไรดึงเขามา พอเขาเข้ามาเขาก็มานั่งเขาบอกว่าพอมานั่งตรงนี้เขาบอกว่าเหมือนมีอะไรอะที่ว่าถ้าพูดง่ายๆ ถ้าเป็นเราที่เรารู้เราก็ว่าเป็นท่านแหละพญานาคแหละ ท่านเลื้อยอ้อมเนี่ยเลื้อยอ้อมอย่างเดียวอะเขาได้ยินแต่เสียงแต่เขาไม่เห็นอะไรเขาก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเขาบอกมันอ้อมอยู่นี่แหละก็เลื่อยอ้อมอยู่เนี่ยอ้อมไปอ้อมมาอ้อมไปอ้อมมาอยู่นี่แหละ
อ๋อ อ๋อ ครับ
ทีนี้เขาก็เลยว่าเออแปลกเนาะ จากอ้อมไม่พออีกสักพักหนึ่งเป็นเสียงเหมือน ตีกลองตีระนาดตีตะโพนก็แห่อ้อมอยู่นี่แหละอ้อมวังอยู่เนี่ย
อืมครับครับพ่อ
ที่เขามาเขาก็แปลกใจ เขาก็ว่าอ้าวมันอะไรเขาเล่าให้ฟัง ทีนี้เราก็ไม่เคยรู้ที่เขาก็เลยมาจุดเขาก็มีธูปมาด้วยเขาก็เลยมาขอพรท่านว่า
ครับ
ถ้าสถานที่ตรงนี้มันไอแบบว่าศักดิ์สิทธิ์หรือว่ามีอะไรเกี่ยวโยงกับเขาอะไรเงี้ยเขาก็จุด พอจุดปั๊บก็นี่แหละจุดปั๊บถูกเลยแล้วก็
ถูกกี่งวดพ่อ
งวดแรกที่เขาเข้ามาถูกปั๊บถูกเลย
จุดปั๊บถูกเลย
ใช่ครั้งแรกที่เขาเข้ามาเนี่ยถูกเยอะเลยอ่ะ
ถูกกี่งวดแล้วพ่อ
ถูก ที่รู้ที่เรารู้ก็3
รวม
งวด4 งวดแหละที่เขาส่งมาให้ดูเขาก็จะส่งมาอย่างเงี้ยเขาส่งมาให้ดูก่อนถ้าเขาจุดนะ
ๆอ๋อ อ๋อครับพ่อ
อย่างนี้แหละเขาก็ส่งมาให้ดูแล้วเราก็คอยว่าดูมันจะออกแม่งก็ออก
ครับ ออก3งวด4งวดแล้ว
ที่เขาจุดมา
อ๋อครับทำไมเขาอาจจะม
นั่นแหละเขาจะมาเกี่ยวข้องอะไรกับสถานที่ตรงนี้เราก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้ทำไมปู่ถึงให้คนนี้เหลือเกินอะไรลักษณะอย่างนี้นะ
ี ครับครับ อืมครับ ครับ ทีนี้งวดนี้เขาเลยมาจุดให้คุณพ่อแล้ว
ใช่งวดนี้เขาก็มาจุดตอนแรกก็จะจุดวันนี้แหละแต่มันมีบังเอิญมันมีไอ้เหตุที่เขาวัดที่ไร่ที่นาแบ่งที่แบ่งทางกันนะกรมที่ดินเขามา
ครับ
เขาก็เลยกลับเมื่อคืนนี่
อืมครับ
กลับมาตอนเย็นนี่เขาก็เลยจุด
แต่ว่า นะครับแต่ถือว่าได้ตัวเลขแค่นี้ก็ถือว่าดีแล้วเนาะพ่อเนาะ
ก่อน ใช่
ครับ
เราก็เลยว่าเออเขาเน้นบอกว่า52เนาะ
ครับ
ข้างล่างทีนี้เราก็ไปนิมิตเราก็เลยว่าเอ้าเมื่อข้างล่างได้แล้วทีนี้ก็ ปู่ถ้าจุดวันนี้ปู่คงจะให้เป็นข้างบนแหละเราก็ว่าอย่างนั้นเพราะเมื่อคืนเด็กมากวนทั้งคืนเลยไม่รู้กวนอะไรมันจะให้ทำแต่ของไงหาบให้มัน
อ๋อครับพ่อ เด็กใช่ไหมพ่อ
อืม
เด็กมันจะให้แต่หาบอย่างนี้นะ
อ๋อดู มาแล้วเลขหนึ่งเด็กผมพูดเมื่อกี้เนี่ยบอกเด็กหนึ่งหนึ่งมาจริงๆนะครับ
รอลุ้นเนาะว่าเลขธูปจะเป็นเลขหาบไหมนะคะ
เออนะครับอ๋อพ่อนิมิตฝันเกี่ยวกับเด็ก
ใช่เด็กมากวนทั้งคืนจะให้ทำของหาบ มันจะหาบเล่นเด็ก
อ๋
ทำแบบทำเป็นไม้
อืม
อ
คานอ่ะเป็นของหาบนะ
ครับ
จะให้ทำกวนให้เราไปทำให้มันก็กวนอยู่นั่นแหละเด็ก
อื
อืม
กระแสะ
ม
ค่ะ
กาเซ้าให้ทำให้ได้ เราก็เลยไม่รู้จะนั่นยังไง
ครับพ่อ อืมก็ตาม
กับเขากับซี
ลัทธิของแอดมินก็ตีเด็กเป็นหนึ่งนี่แหละพ่อ
ก็ใช่
แล้วเลขธูปตัวแรกมาเลขหนึ่งแล้วครับ หนึ่งมาแล้วนะครับผม
ทีนี้เราก็เลยว่านี่แหละเลยก็เลยอธิษฐานว่าเออเมื่อเขาบอกงั้นแล้วตามเลขนี้มาจุดครั้งนี้ก็ขอให้เป็นข้างบนนะปู่เนาะปู่เปิดโชคเปิดลาภให้ ผู้ที่ มีเกี่ยวข้องในสถานที่ตรงนี้ก็ขอให้ ปู่ให้เป็นสามตัวข้างบนอะไรอย่างเงี้ยการอธิษฐานขอท่านอย่างนี้
ครับ
นั่นแหละพอล่างเรารู้แล้วว่า52คนคนนี้ที่เขาจุดเขาว่าอย่างนี้
อืม อืมครับ
ล่าง 52เนาะค่ะเนาะ
ใช่
ก็คือว่า
ที่เขาจุดให้
ท่านนี้อะท่านนี้จุดทีไรมันจะออกล่างตลอด
ล่างล่างตลอดล่างอย่างเดียวเลยที่จุดมา แล้วก็ไม่ผิดสักครั้งด้วยที่เขาจุดนั่นแหละ
ปกติ
อ๋อครับ
มันเป็นเนี่ย
ปกติเลขธูปจะมี3ตัวเนาะค่ะ
ใช่
แต่ว่าตัวแรกนั้นบ่ค่อยชัดเนาะค่ะพ่อ
ใช่นั่นแหละที่เขาบอกไม่ชัดนั่นแหละเขาอธิษฐานว่าถ้าจะให้ข้างบนก็เห็นชัดสามตัวถ้าจะให้ข้างล่างสองตัวก็ขอให้เห็นชัดสองตัวมันก็เห็นชัดสองตัวนั่นที่เขา
อืม ค่ะ
อ๋อ
อธิษฐาน
ครับพ่อ
นั่นนะ
ก็คือว่าเขาอยากได้สองตัว
ใช่
8หรือ9นี่ค่ะ
โอ้เลข8อุ๊ยตรงกันกับทะเบียนรถแอดมินเลย
18
<chuckles>
<laughs>
บอกเบิ่งหันว่า818 สิ818อีหลี
ก็จะเป็น 181
เลข8มาแล้วเนาะ
ครับก็เป็น181มากกว่าเพราะว่าเด็กอยากหามใช่ไหมพ่อฝันเมื่อคืนใช่ไหมครั่บ
ใช
ถ้าเลขธูปออกมาเลขหามนี่ขนคิงลุกเลยเดะนี่ค่ะเนาะ
เออเพราะว่าคุณพ่อนี่ฝันเกี่ยวกับเด็กว่าอยากหาบอะไรครับพ่อในความฝัน
ใช่ ใช่ ก็หาบของนั่นแหละมันก็ทำไม้คานให้ก็เป็นหาบอย่างนี้หาบของนะเนาะเด็กเนาะอยาก
ค่ะ
ไม่ทำให้ก็กวนทั้งคืนน่ะจนต้องทำให้น่ะ
อืมครับ
ถึงได้หาบน่ะถึงหยุดกวนน่ะ
ค่ะ
เด็กมาจากไหนครับพ่อเนี่ย
ก็
ก็นิมิตเป็นเด็กเราก็ไม่สามารถรู้เราก็เรียกว่าโอ้ไม่ใช่กุมารที่อยู่ที่วังนี่นี่ไปตามตื้ออยู่นี่แหละให้อยากหาบของหาบของเราก็ว่า
อ๋อครับๆ
ค่ะ
จะเป็นกุมารนี่หรือเปล่านั่นแหละ
อ๋อ อ๋อครับ
ฝันเมื่อคืนเลยใช่ไหมคะ
ใช่เมื่อคืนนี่แหละ
ครับแล้วก็คุณตาเนี่ยก็ฝันเกี่ยวกับกุมารที่นี่ด้วย
นี่เลย ใช่อันนั้นเห็น
อืม
แบมือกระโดดขึ้นมานั่งบนฝ่ามือ <laughs> แล้วเขียนเลขใส่ให้
ค่ะ
อ๋อไปเข้าฝันคุณตาเลยใช่ไหมพ่อ
ใช่ใช่
เขียนเลขตัวไหนให้คุณตาคะพ่อ
เขียนให้312
312
312
ใช่ นั่นกุมาร กุมารกันนี่แหละ มันก็ไม่เคยฝันหรอก
อืม
อยู่ๆก็มาฝันให้เลย
ครับ ปกติก็คือคุณตานี่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับที่นี่เลยใช่ไหมครับ
ก็ถ้า
เป็นเจ้าของที่
จากของที่ก็เป็นพ่อเนาะแกก็
ครับ
ค่ะ
เชื่อมโยงอะไรอย่างนี้แต่แกไม่เคยฝันเห็นเด็กสักที
ปกติไม่เคยฝันแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ไม่เคยฝันเห็นเด็กเห็นกุมารอย่างนี้อยู่ๆกุมารเดินมาบอกให้แบมือว่ะพอแบมือกระโดดขึ้นมานั่งบนฝ่ามือแล้วก็เขียนเลขใส่ให้กับฝ่ามือ
พ่อ เลขธูปโดยรวมมันจะเป็นไรไหมครับพี่ ระวังโดนนะพ่อ
โยปฏิโยสังคตะ
ไม่เป็นไรหรอกเนาะกลัวลมมันจะเป่าลม <chuckles>
เขาเขียนให้312แม่นบ่คะพ่อ
ใช่เขียนใส่ฝ่ามือพ่อนะ
เออ เลข18นี่แหละครับ
ใช่
ไม่แน่อาจจะเป็นกุมารก็ได้เนาะที่ไปเข้าฝันคุณพ่อเมื่อคืนนะครับ
ใช่
นะ18ตรงกับความฝันของพ่อตั้งแต่ต่องวดเลยนะคะ
ใช่
อืม 18
ที่ว่าฝันเห็นเป็ดนะคะ
ใช่เป็ด
อืมครับถ้าตัวหลังมา5นี่ก็เป็นเลขตัวเดิมที่พ่อฝันเกี่ยวกับเป็ดเลยเนาะ
ใช่เป็ดเป็ดออกไข่ห้าฟองอ่ะ
ครับ
ไข่เป็นสีทอง
ครับแล้วในความฝันคุณพ่อนี่ได้ทำคานหาบให้กับเด็กคนนั้นไหมพ่อ
ทำให้ทำเนี่ยทำจนถ้าไม่ทำให้ก็กวนอยู่นั่นน่ะ
อ๋อ
ค่ะ
กระเซ้ากาซีให้ทำให้ได้
ครับ
จนต้องทำให้นะนะ
ครับ
นั่นเลย พอทำให้แล้วก็เลิกกวนก็ได้ไปหาของเล่นตามภาษาของเขาไปเด็กเนาะ เขาก็เลิก
อ๋อ
นั่นเลย
ครับ อืมครับอันนี้ก็เลยว่ามีแนวทางเนาะแบ่งปันเป็นเลขธูปของปู่แล้วก็เลขธูปของท่านผู้ชมที่มาจุดไว้ก่อนหน้านี้เป็นมาจุดที่นี่ใช่ไหมพ่อ
ใช่จุดตรงนี้แหละ แต่มันอะไร เป่าไปมันก็เลยหายไป
อ๋อครับ อืมเหมือนจะเป็น88เลย
อ๋อ
อืม
อืม
ไม่8ก็ 0อ้าว
88ก็หามน่ะเนาะ
อ๋อมันได้ทั้ง8ได้ทั้ง3ได้ทั้ง0โอ้แต่ไม่น่าจะใช่0
อืม
มันจะเป็น 3 หรือไม่ก็เลข2
เลข 3 คัน2นี่ก็ตรงกันกับความฝันของคุณตา
เออ
คุณตาฝันได้312
ใช่
ใช่
แต่ว่าคันเลขถูกเป็น812ก็คือเปลี่ยนเลข8กับเลข3เนาะ
เออเลข8กับเลข 3ตัวเดียวกัน
เลขตัวเดียวกัน
ค่ะ
อ่า
แต่ว่าอันนี้บ่ทันชัดปานใด
อืม อ๋อ ถ้าเกิดว่าออกมาเป็นเลข2นี่ตรงกับทะเบียนรถแอดมิน3ตัวเลยนะครับผม
ค่ะ และตรงกับความฝันคุณพ่อด้วย
อืม
คุณตาเนาะคุณตาของพ่อหน่องนะคะ
อืมความฝันของคุณตาด้วยนะครับผม
ใช่
ก็คือว่าเลขธูปอันนี้นี่คุณพ่อบูชามาหลายวันแล้วใช่ไหมครับพ่อ
หลายวันแล้ว บูชามาหลายวัน
อืมครับ
สิเป็นสองหลายตัว
มี2
2หรือ3
บ่สองก็สาม
รอลุ้นตัวสุดท้ายกันไม่2ก็3นะครับ
อันนี้ก็เป็นธูปไอ้ไข่นะคะ
ใช่
ครับ
กุมารเพิ่นหยิบให้ เพราะอันนี้เป็นธูปที่ว่าพ่อ บูชาไว้หลายมื้อแล้วเนาะ
ใช่ใช่
ค่ะ
บูชาหลายแล้วสวดมนต์มาหลายวันแล้ว
ครับผม อืม
พอมันอยู่กับธูป ซื้อธูปมาก็ สวดมนต์ก็เลยเอามาจุด
คือเลข3
คือเป็นสามหลายตัว
อืมมันจะเป็นเลข3อืมครับโอ้แต่เลข3ไม่ค่อยชัด
มัน
อืมเหมือนจะเป็นเลข3เนาะ
เพิ่นลบออกบ่เดี๋ยวรอให้ไหม้หมดก่อนเนาะ
อืมเดี๋ยวรอดูนะครับผม
แต่ว่าพ่อน้องกับคุณตานี่ฝันดีแรงเนาะค่ะ
เหมือนจะเป็นเลข1เลย
ค่ะ
เลข3มันเป็นเลข1เลยนะครับท่านผู้ชมเหมือน1กับ7นะครับเหมือน181นะครับ เพราะเลข3ไม่ชัด
เดี๋ยว
อ๋อยังอ๋อยังได้อยู่
มัน บ่เป็นเลขหรือเพิ่นลบออกให้บ่
อืม
ซูมให้กับท่านผู้ชมดูเนาะ
นะครับท่านผู้ชม
เลข3บ่ค่อยชัดบ่
อ๋อครับ
สิเป็นเลข3ก็บ่เต็มปานใดเนาะค่ะ
ใช่ครับผม
ซูม หรือเพิ่นลบไว้บ่ค่ะ
สูตรตั้ง
แต่ว่า3บ่ค่อยชัดเนาะค่ะ
สามไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม จะมองดูดีๆก็เหมือนเป็น หนึ่งแต่ก็มองเป็นสามนะเนาะพ่อเนาะ
อืม
ครับมองเป็นสาม
แต่ว่าเหมือนอัน ขาวๆอยู่ข้างล่างเหมือนเพิ่นลบออกจั่งใดบุเนี่ย
ใช่มันลบออกให้เป็นให้เพราะว่าไอ้ตรงหางตรงล่างเนาะมันตัดออกเหมือนให้แค่เป็นเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดแค่นั้นน่ะ อืม ข้างล่างขาวๆเพิ่นตัดออกไปนิดนึงนะครับ ตรงโค้งๆครับ ก็ไม่แน่คิดว่างวดนี้คาดว่าอาจจะมีหนึ่งนะครับเพราะว่าคุณพ่อเนี่ยก็ฝันเกี่ยวกับเด็กเหมือนกันนะครับ ไม่แน่อาจจะมาเป็นหนึ่งก็ได้นะครับท่านผู้ชม ส่วนตัวนี่คุณพ่อก็ แต่ว่าเขาไม่ได้มาบอกเลขใช่ไหมครับ
ไม่ เขามาอยากให้แต่ทำของหาบให้เขา
อืมครับ หน้าตานี่เหมือนน้องกุมารที่อยู่กับวังนี้ไหมครับพ่อ
มันก็คล้ายๆกันคล้ายๆกับกุมารนี่แหละแต่ในพระรยนามะนะ ในการที่ว่าในจิตที่สัมผัส ปัตตรยนามะอุปติโยวตาสังคัตยาสะปะกเวตาเนี่ย มันมีตามีตัวมีตนมีมันเหมือนสังกัปปรยนามาสีนะสิ่งนี้นะมันเห็นอยู่ที่เขียนอยู่ที่เห็นเนี่ย ถ้าที่เห็นอยู่อย่างนี้นะแต่เป็นยัสกปรยนามะอุปติโยวหัง คือถ้าเนี่ยมัน ถ้าจะบอกว่าเป็นปมปริศนาหรือปมกึ่งปริศนาก็ใช่แต่ว่าตัสกปถายาวตาแต่ถ้าเป็นเลขที่เขาเรียกว่าหาบนะมันจะเป็นเลข เนี่ยเลขไอ้นี้กับไอ้นี้มันตัวเดียวกันอย่างมันจะเป็นแปดเลย
ครับอ๋อ
แปดหัวแปดหางไอ้ตัวนี้มัน
อืม
ใช่ใช่โอ้ลื
เป็นหนึ่ง มันจะเป็น818อย่างเงี้ย
มคิดไปเลยนะครับท่านผู้ชม8กับ3ตัวเดียวกันอาจจะเป็น1เป็น8 1 8ก็ได้
ใช่ใช่
ค่ะ
นะครับผม
เนี่ยตัวเดียวนี่แหละ
โอ
เนี่ยเพราะมั้นเป็นกึ่งปริศนากึ่งสังกัปปตยวสีแต่ในจิตตสังกัปปรยนามะว่ามีมันมีแปดมันแปดเป็นแปดทั้งเป็นแปดอันนี้ก็เป็นแปดอันนี้ก็แปดอันนี้ก็แปดอันนี้ก็หนึ่ง
อ๋อครับพ่อรู้สึกว่าที่น้องกุมารมาบอกว่าเลขหามเนี่ย
ใช่
ก็คือว่าเลข3ตัวนี้จะเป็นเลข8อย่างแน่นอน
ใช่เป็นอย่างแน่นอนเลย้
โอ ครับ
เนี่ยเป็น818แหละทีนี้
ใช่เลยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าคุณพ่อเนี่ยฝันว่า
ใช่
มีเด็กน้อยเนี่ยมาบอกว่าอยากหามปรากฏว่าออกเลขหามจริงๆเพียงแต่ว่า3
ใช่ มันเป็น
มาบังเป็น 8ใช่ไหม
ใช่ใช่มันเป็นปริศนานิดนึงกับตัวสามนี่ตัวเดียว
อืมครับ ก็จริงๆนะครับพ่อที่เขาบอกว่าเขาให้ไม่ตรง
นะ
อาจจะมีบิดเบือนจากนิดหนึ่งเนาะอาจจะมาบังๆนิดหนึ่งนะครับ
ใช่ บังไว้นิดนึงแต่ในจิตสังกัตยาวสีว่าเป็นเลข8เป็น818เลย
ครับ เป็น818หรือว่าอาจจะเป็น813นี้ก็ได้เนาะพ่อเนาะก็ไม่แน่เหมือนกันงั้นเอากันไว้ทั้ง2ตัวเลย
ใช่ ใช่
แต่คุณพ่อนี่ชอบตัวไหนมากกันระหว่าง818กับ813
818
อ๋อเพราะว่าคุณพ่อฝันเกี่ยวกับเลขหามเมื่อคืนเนาะพ่อเนาะ
ใช่ใช่โสปติโยปร้ยนมะ
โอ นะครับ
เกี่ยวกับการสังกัปปตยาวสีปรยนมะสังกตะพอจิตติวิมุตตรยนมากตาคือจะตรงก็คือจะตรงปั๊บมันก็เป็นว่าตรงแต่คือถ้าเราเป็นสังกตยาวสีเราก็จะต้องตีเป็นพลิกแพงเขาเรียกว่า3กับ8มันก็ตัวเดียวกัน
อืม อืมครับ
มันก็คงจะเป็นได้เป็น8
ครับ
มากกว่า3อย่างเงี้ย
โอ้แต่ว่าถ้า818นี่ก็ตรงกับทะเบียนรถแอดมินเต็มๆเลยนะพ่อ
818
818แล้วเป็นเลขหามตรงกับทะเบียนรถแอดมินด้วย
เนี่ยจะเป็นนี่แหละ818นี่แหละ ด้วยโอกาสเขาเรียกว่าด้วยสังกัปปรยนามาสีตะอิทิยาวตังปรยนามาตะ เพราะถ้าจะ8อัสการโรติก็ใช่แต่มันเป็นยัสกปถา ใช่
อืมครับ
818จริงๆใช่
818 จริงๆ อ๋อ
ค่ะ
ตัวนี้แหละ818นี่แหละ
ครับพ่อ จริงๆเหมือนที่เขาบอกว่าเทพเทวดาจะเป็นผีเป็นอะไรก็ไม่สามารถมาบอกตรงๆได้ใช่ไหมพ่อ
ใช่มันก็จะมีพลิกแพงไว้อยู่ตัวหนึ่ง
ครับ ครับ
มันเป็นตัวปริศนาคือตัวสุดท้ายแต่ตัวปริศนานี่พอมาพิจารณาดูแล้วด้วยธรรมเขาเรียกว่าด้วยธรรมวิมุตติกโรเตโยวสักกัตยาวตานังคันตยสีเราก็ต้องมีสติสักตะปตรยนามะโดยการที่สื่อสังกัปปตยวสีว่าตัวนี้มันจะกลับเป็นยัสกาปรยนามะไหมองค์ปู่องค์ย่าจงประทานพรเขาเรียกว่าจิตติวิมุตตรกยนังคันเตท่านก็จะผ่านมาที่เราให้เราสัมผัสรู้ได้ว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้เองมันเป็นในลักษณะที่ว่าเออใช่
อ๋อ
เมื่อ3ตัวนี้มันเป็นยัสกปรยนามาสีมันเป็น8ก็ได้ทันทีนั่นแหละเขาเรียกว่าจิตติวิมุตตรยนามะโดยการที่สื่อผ่านไปถึงปู่
อืม ครับ ครับ
ว่าตัวนี้มันจะเป็น3หรือ8เนี่ยลักษณะจะเป็นแบบนี้ที่ปู่ก็ผ่านมาที่จิตของเราดึงมาบอกว่ามันจะเป็น8เยอะกว่า3มันก็ทีนี้มันก็เลยจะต้องได้เป็น818นั่นแหละ
ครับ อืม ครับ
เนี่ยจะเป็นอย่างนี้
ครับ ถึงว่าทำไมเด็กเด็กเด็กมาบอกคุณพ่อเมื่อคืนไม่ได้บอกไม่ได้มาบอก
ไม่ได้บอกตัวเลข
ไม่ได้บอกตัวเลข
ใช่แต่จะหาบอย่างเดียว
เออ
จะหาบจะหามอย่างเดียวเด็กกวนอยู่นั่นแหละ
อืมครับ
นี่แหละพอมาเป็นอย่างนี้ปั๊บไอ้ตัวสุดท้ายมันเป็นปริศนาให้เราแป๊บมันจะเป็นกึ่งแปดก็ไม่ใช่กึ่งอะไรก็ไม่ใช่และเราตีนะถ้ามองดูอย่างนี้ก็เป็นแปดแหละ
ครับ ใช่ครับผมก็มองเป็น8เหมือนกันแต่มันตัดหายไปเนาะ
นะ ใช่นิดนิดนะเห็นไหม
ใช่ครับนะครับท่านผู้ชม
เนี่ยมันเป็นปริศนา
เหมือนเด็กนี่มาชี้ทางบอกว่านี่นะ
ใช่
ต้องมาจุดธูปตัวนี้นะถึงจะได้เป็นเลขหามที่ตัวเองมาบอกว่าจะหามเมื่อคืน
นี่ ใช่
คันสิเป็น3ก็เหมือนเขาลบออกเนาะ
ใช่
ค่ะ
เหมือนจะเป็น3ก็เหมือนเป็นลบออกนะครับท่านผู้ชม
นี่แหละ
818นะครับ
818
ตรงกับที่คุณพ่อเนี่ย
ตัวเดียว
ฝันเห็นเด็กเมื่อคืนนะครับ
ใช่ เมื่อคืน มากวนทั้งคืนให้จะทำของหาบเล่นให้
อืมครับนี่แหละครับมาถูกทางแล้วนะครับท่านผู้ชม
อาจ อาจจะเป็นน้องกุมารก็ได้เนาะค่ะเนาะ
เอออาจจะเป็นน้องกุมารก็ได้
ก็ใช่นั่นแหละกุมารนั่นแหละ ไปกวนอยู่นั่นแหละ
ค่ะ แถมยังไปบอกคุณพ่ออีกนะคะคุณตา
อืม ก็
312
312
นี่ครับท่านผู้ชมตีเป็น8จริงๆนะพ่อเนาะ
แต่
เหมือนเป็นเลข3ก็ไม่ใช่ แต่ว่าเป็นเลข8มันก็ยังไม่เต็มนะพ่อเนาะ
มันก็ไม่เต็มมันเป็น
อืม
อืม
ปริศนาไว้ให้ตัวสุดท้ายตัวเดียว
อืม ครับ
ค่ะ
ทีนี้เราก็เลยมาพิจารณาดูแล้วว่าโอ้ใช่แน่นอนไม่เป็นสามหรอกเป็นแปดนั่นแหละเป็น818นี่แหละ พอมันถามจริงๆใช่
ครับ อืม ตอนแรกแอดมินก็ถามคุณพ่ออยู่ว่าเลขหามที่เด็กมาบอกเนี่ย จะเป็นตัวไหนครับพ่อเขาไม่ได้บอกเลขนะพ่อเนาะ
ใช่เขาไม่ได้บอกเลขแต่รู้ว่าแต่เขาจะหา
ปรากฏว่ามาจุดธูปปั๊บรู้เลยว่าเป็นตัวไหนใช่ไหมพ่อ <chuckles>
ใช่พอมาจุดปั๊บเนี่ยเราถึงรู้ว่าอ๋อมันเป็นมาเป็นปริศนาตัวหนึ่งไอ้ตัวสามกับตัวแปดนี่แหละตัวสุดท้าย
อืมครับพ่อ
อ๋อมันเป็นอย่างนี้เองเนี่ยปริศนา
ครับ ส่วนตัวนี่คุณพ่อนี่ชอบตัวไหนมากกว่ากันพ่อ
818นี่แหละ
อ๋อครับ
ตัวเดียวนี่แหละ
818
ใช่ ใช่ 818
ครับ เป็นตัวที่พ่อชอบเนาะ
เพราะว่าหาบเพราะว่าเด็กนะอยู่ๆคงจะไม่มาหาบทั้งคืนหรอก
ครับ อืมเหมือน
มากวนมาให้ทำให้ได้ทำให้ได้จะได้หาบหาบแล้วเขาก็จะไม่มากวนถ้าไม่ทำให้ก็กวนอยู่นั่นแหละ
อืมครับจริงๆนะพ่อแล้วแอดมินสังเกตถ้าเลขออกวันเสาร์มันจะออกเลขหามพ่อ
อ่า
หามหาบนี่แหละครับ
เพราะมัน
ยกตัวอย่างเช่น818นี่แหละท่านผู้ชม
เป็นได้ตัวเดียว
วันเสาร์ ครับ
818
ครับ
แต่ถ้าเป็นไปได้อีกมันก็คงไม่เป็นไปได้เพราะตัวนี้มันเป็นแปดจริงๆถ้ามองงี้ก็เป็นแปด
ใช่ครับพ่อเป็น 8
แต่ถ้าจะเป็น 313มันก็เป็นไปไม่ได้มันไม่ใช่แน่นอน
ครับ
เพราะ8 มันชัด
มันเป็นได้ตัวเดียว
ใช่
ค่ะ
มันเป็นได้แค่818ตัวเดียว
ครับผม ถ้าเกิดตัวล่างไม่ลบออกอาจจะเป็น8จริงๆก็ได้นะพ่อ่
ใช ใช่ใช่
ครับ
นี่แหละ
อันนี้จะว่าเป็น3ก็ไม่ใช่นะ
ใช่ ถ้ามองไปอย่างนี้ก็เป็นแปดมองไปอย่างนี้ก็เป็นแปด
ครับ
ใช่เนี่ย แค่บังไว้ให้นิดเดียวเอง
อืมปู่ก็บังนิด
ใช่
โอเคนะครับผมวันนี้ก็ได้แนวทางมาแล้วนะครับจุดเลขธูปแล้วก็ของ ท่านผู้ชมแล้วก็ FC ท่านนั้นได้มา52นะพ่อ
ใช่ใช่ ตัวเดียวเม็ดเดียว552
ครับเป็นล่างนะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณพ่อมากๆนะครับผมเนาะที่ได้นำแนวทางมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมนะครับผมขอบคุณคุณพ่อมาก
ครับ
ขอบคุณ
คร
ครับขอบคุณ
มากๆค่ะ
ับครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับครับครับโชคดีละที่นี่
ค่ะท่านผู้ชมวันนี้ได้ มาจุดเลขธูปได้818นะคะแล้วก็มีคนที่จุดแม่นๆมาจุดไว้ตั้งแต่เมื่อวาน52นะคะ ตัวที่คุณพ่อชอบที่สุดก็เป็น818นะคะท่านผู้ชมนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะคะ ก็ขอทุกท่านมีโชคมีลาภกันทุกๆท่านนะคะวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ